สวัสดีจ้า มา พี่น้องมาเก็บพริกจ้า แดดออก ฝนตกเซาไปแล้วแดดก็ออก เก็บบักพริกไปตากไว้ในบ้านพี่น้อง ปล่อยให้มันแดง มันคือสิบ่แดง บ่เบิดดอก อันนี้เก็บไปแล้ว อันนี้มาเก็บรอบที่สอง รอบแรกเก็บไปแล้ว อันนี้รอบที่สองเด้อพี่น้อง ข่อยสิว่าสิปล่อยให้มันแดง มันคือสิบ่แดงดอกเด้อ มันเบิ่งใบมันเหี่ยวเบิดแล้วเนี่ย ใบมันเหี่ยว แล้วขวกหน่วยขวกหยังมันก็เริ่มเหี่ยว ก็สิเก็บเอาให้มันไปแดงอยู่ในบ้านเอาดอกพี่น้อง คิดว่าเอาไปผึ่งอุณหภูมิห้องไว้ในบ้านเนาะ เนี่ย เก็บเอาไปผึ่งไว้ในบ้าน แล้วเราก็เอาอบแห้งเอาพี่น้อง ให้มันแดงขึ้นมา แล้วเราจั่งค่อยอบแห้ง อบแห้งไว้เป็นตำพริก บักพอก บักผง พริกกก พริกแกงก็ว่าไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิปล่อยแดงบ่ได้ เพราะว่ามันหนาวมาแล้ว มันบ่แดงให้ดอก มันบ่มีแดด แดดก็เห็นแดดมาจั่งซี้ เดี๋ยวก็อีกบ่พอ 10 นาทีได้ เดี๋ยวฝนก็มา แล้วใบมันเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง ใบมันเหี่ยวเบิดแล้ว ขวนมันก็เริ่มเหี่ยวเนาะ ก็เลยสิเก็บไปผึ่งไว้ในห้อง ผึ่งไว้ในบ้านพี่น้อง เอาไปผึ่งไว้ แล้วก็เอาหมู่แดง อันใดแดงก่อนก็อบก่อนจั่งซี้ ก็แนวเครื่องอบมันก็มีแค่สามชั้นเนาะ ก็อบได้เทื่อละเป็นโลอยู่ดอกหว่า ก็อบไว้พอได้กินพริก ปลูกยากพี่น้องเอ้ย ปลูกพริกปลูกผักอยู่เมืองนอก ปลูกได้กินก็ดีไป ปลูกบ่ได้กินก็หดน้ำทิ้งฟรี ค่าน้ำค่าหยังแฮ่งแต่แพง นี่แหละ ชีวิตเมืองนอก บ่ได้ซื้อกินก็ดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ให้ได้เก็บ นี่ก็เก็บเอา หน่วยใดแดงก่อนเฮาก็เอาไปอบก่อนพี่น้อง หน่วยใดอันบ่ทันแดงเฮาก็ปล่อยผึ่งไว้ มันบ่พอ 2 อาทิตย์ดอก แล้วมันก็แดงเบิด อบไปเรื่อยๆ อบไปเรื่อยๆ หมู่เป็นดอกก็มีอยู่เด้ มันเสินขึ้น โอ๊ย ปวดหลัง ก้มเก็บบักพริกหลายก็ปวดหลัง นี่แหละจ้า เก็บบักพริกไว้ อันเอาแนวไว้แล้วล่ะ เอาไว้จัก 10 กว่าหน่วยนี่แหละแนวมัน หว่านเทื่อหนึ่งก็หว่านเทื่อละ 10 เม็ด แต่หว่านแนวบ่ได้หว่านหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าอันหม่องปลูกมันบ่หลาย ได้ปลูกอยู่จักอัน โอ้ ถ้าแม่น 10 หน่วยนี่ ถ้ามันขึ้นสู่เม็ดก็บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย หน่วยหนึ่งก็ ถ้าแม่นเม็ด มันบ่มีเสียมีเน่า เม็ดหนึ่งก็สิเป็น 100 เม็ดพุ้นเด้อ หน่วยหนึ่งนี่ บักพริกนี่ เอาไว้ 10 กว่าเม็ดนี่ก็หว่านแต่ละเทื่อหลายเด้ ข้อยหว่านแต่ละปีข้อยบ่ได้หว่านหลายดอก เทื่อละอัน 9 เม็ด 10 เม็ดแค่นั้นล่ะ เพราะว่าอัน ตอนนี้ก็ปลูกเป็นร้อย ปลูกพริกเป็นร้อยพุ้นเด้นี่พี่น้อง อยู่ข้างล่างอีก อันนี้อยู่ระเบียงบ้านนะจ๊ะเนี่ย เก็บบักพริกอยู่ระเบียงบ้าน โอ้ย ข้อยคือปวดแอวแท้ บักพริกอยู่ระเบียงบ้าน อันนี้เก็บมาแล้ว อันนี้เก็บมาแล้ว ก็ยังมานี่ มานี่ เมื่อกี้ข้อยว่าสิอันไลฟ์สด ออกมาข้างนอก อันไวไฟมันหักบ่ค่อยดี คลื่นมันบ่ค่อยดี มันสะดุด ข้อยเลยอัดคลิปเอา เก็บพริกจ้า เก็บพริกอบแห้ง กะเก็บไปงวดก่อนเนาะ เก็บไปงวดก่อนก็ไปตำพริกแกงไว้ พอดีมีข่าตะไคร้ใบบักกูด อยู่ในตู้เย็นพี่น้อง ซื้อมาใส่ตู้ไว้ ก็เอาตำพริกแกงไว้ ช่วงนี้ช่วงเห็ดออก กำลังบ้าเห็ดช่วงนี้ ไปเพราะบ่ได้ไป ไปหาเพราะว่าอัน กินหลายเด้พี่น้อง ยายทองมักไปหาแหม มันสนุกดี ไปญาติฝรั่งกับปานนั้น <laughs> ไปหาเห็ดอันกับฝรั่ง โอ้ย หาไปโลด หาเห็ดกับฝรั่งนะพี่น้อง ฝรั่งมันบ่เห็นเห็ดดอก มันบ่ฮู้ดอกว่าเห็ดออกอยู่ตรงใด มันก็ย่างไปทั่วทีปทั่วแดนของมันแหละ ย่างเหยียบเห็ดไปกับปานนั้น มันเฮาได้เห็ดหลายอันสิอ่อนของเฮาเด้ เมื่อวานนี้ก็แจกไปอัน แจกฝรั่งไปผู้ละโลกว่าๆ ฝรั่งสามคน รู้ตนซาด หาเห็ดบ่ได้เห็ด นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตเมืองนอก ชีวิตเมืองไทย ถามว่าหม่องใดมันสุขสำบายก็อยู่เมืองนอกนี่แหละ มันสุขสำบาย แต่ว่าก็อยากกลับไปอยู่ไทยพี่น้อง บั้นปลายชีวิต ฝากผีฝากไข้กับลูกกับเต้าไป ถามมาอยู่เยอรมันได้บ่ อยู่ไปจนแก่จนเฒ่าจนตาย มันก็ถามว่าอยู่ได้ มันก็อยู่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็สู้เมืองไทยเฮาบ่ได้ดอกจ้า เมืองไทยเฮาก็ยังว่าอัน หากินง่ายพี่น้องเอ้ย อยากกินหยังก็ได้กิน มันคืออยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกอยากกินหยัง โอ้ย หายาก มันก็มีคือกันล่ะ แต่ว่ามันก็แพง มันก็บ่แม่นของสดเนาะ จั่งพวกอาหารทะลอกทะเล หรือว่าอิหยังก็ได้ มีคือกันเบิดล่ะ หม่องใดมันก็บ่สุขสำบายคือบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวดหลังเด้ เก็บบักพริกก็สิบ่แล้ว ใบมันเหี่ยวเนี่ย ใบมันเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องนะ ยอดมันเหี่ยวเนี่ย ยอดมันเหี่ยวเบิดแล้ว มันเย็น ยามมื้อคืนน่ะอยู่ 3 อยู่ 4 องศา ยามมื้อเว็นจั่งซี้ก็อยู่ 11 12 องศา ลางมื้อนี่แดดจั่งซี้ หาว่าแดดจั่งซี้ หาว่ามันสิหนาว เลยหาว่ามันสิร้อน บ่ร้อนเด้อพี่น้อง มันอยู่ที่ 13 14 องศาเด้เนี่ย แต่มันมีแดดจั่งซี้ ข้อยอยู่ในบ้านข้อยย่างห่มผ้า <laughs> ห่มผ้าห่ม <laughs> ใส่เสื้อสามตัวสี่ตัวได้ก็หนาว ข้อยสิเก็บเบิดนี่ล่ะเทิงๆ ข้อยสิบ่จ่งไว้คาต้นดอก เพราะว่าหน่วยมันสิแดงเบิดแล้วแหมพี่น้อง แต่มันบ่แดง เอามันไปแดงอยู่ในบ้าน จ่งไว้มันสิเน่าแม่นหยังดอก เพราะว่ามันเย็น อากาศมันเย็น ย้านมันเน่า ก็เลยสิเก็บเบิดนี่ล่ะ <coughs> เจ้า นี่ก็โลกว่าแล้ว 2 กิโลแล้วจ้ะ สิเต็มกะละมังล่ะ บ่แม่นน้อยๆ เด้ เก็บเทื่อหนึ่งก็ 2-3 โล 4 โล ก็เวลาอบแห้งแล้วมันก็ยังพริก 10 กิโลอบแห้งแล้วก็ได้บ่พอ 5 โลดอกพี่น้อง ก็ได้อยู่ประมาณจัก 3 โลนี่ล่ะ ถ้าอบแห้งแล้วน่ะ พริก 10 กิโลก็อยู่ประมาณ 3 โลนี่ล่ะ ข้อยคิดว่าแล้ว แต่ข้อยก็บ่ได้ชั่งจักเทื่อ ให้มันไปแดงอยู่ในบ้าน เดี๋ยวได้ลงไปเก็บข้างล่างอีก ข้างล่างแฮ่งแต่ดก พริกต้นใหญ่พร้อม ดกพร้อม อันนี้พริกอยู่ระเบียงบ้าน มันเป็นพริกปลูกในกระถาง มันเลยต้นบ่ใหญ่ปานใด แต่ถามว่ามันดกบ่ มันก็ดกอยู่ พริกปลูกในกระถางกับพริกปลูกอยู่กับดิน มันต่างกัน พริกปลูกในกระถางมันใหญ่ขึ้นมา มันก็เป็นดอกเลยจั่งซี้พี่น้อง ถ้าพริกปลูกกับดินเลยนะ มันนั่น ส่วนมันตี มันก็เป็นดอกอยู่ดอก แต่ว่าส่วนมากมันติแตกกิ่งหลายกว่า แตกกิ่งแตกขนานต้นใหญ่ มันก็เป็นดอกช้ากว่าหมู่ในกระถาง มันก็เป็นไล่ๆ กันนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ดกกว่าอยู่ในกระถางนะ ต้นมันใหญ่กว่ากัน เดี๋ยวเบิ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งดกดก เอาเก็บพริกก็สิบ่แล้วเด้เนี่ย ปวดหลัง ก้มเงยก้มเงยก็ปวดหลัง หลังแต่แฮงแต่บ่ดี เฮ็ดหยังแหน่ก็เที่ยวปวดแต่หลัง ดึงเอา ดึงเอาเลยเด้ เก็บพริกอบแห้งจ้า เก็บพริกอบแห้งน้อง เราเบิ่งแดด อันนี้แดด ตอนนี้ 4 โมงครึ่ง สิ 5 โมงแล้ว 5 โมงแล้ววะ นี่ล่ะ อยู่ประมาณ 4 โมง 5 โมงเช้า เบิ่งแดด มื้อเช้านี้ตอนตื่นขึ้นมาจากมันตกแต่ยามใดเนาะ ตื่นขึ้นมาจนว่าฮอด 2 โมงครึ่งฝนหยุดตก พอฝนหยุดตกมามันก็แดด ก็เลยฟ้าวออกมาเก็บพริกไว้อบแห้งไว้กินจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องตามติดเมียฝรั่งชาแนลจ้า